สัตวแพทย์อาสาจสร้อย
สวัสดีค่ะ พบ พบกันในเช้าวันอาทิตย์ เรียกว่าเป็นวันสุดท้ายของปีแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ค่ะนะคะ การเดินทางที่เรียกว่าในช่วงของรอบปีที่ผ่านมา หรือว่าอาจจะย้อนถอยหลังไปตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมานะคะ เรียนว่าหลายๆหน่วยงานเองก็เรียกว่าทำงานกันเต็มที่ค่ะ เพราะว่าหลังจากโควิดนะคะ เราก็ต้องฟันฝ่ากับอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยกันทีเดียวนะคะ ซึ่งอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่เราคุยกันทุกเช้าอาทิตย์แบบนี้นะคะ นั่นก็คือทางด้านของสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหนึ่งค่ะนะคะ ที่ทำงานนะคะ ทั้งเรื่องของเกี่ยวกับวงการสัตวแพทย์ทั้งวิชาการทั้งภาคปฏิบัติค่ะนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เรามาดูในเรื่องของภาพรวมที่ผ่านมากันนะคะ กับทางนายสัตวแพทย์เศรษฐเกียรติกระจ่างวงศ์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นนายกสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
ครับ สวัสดีครับคุณวีนาครับ
ค่ะ ภาพรวมที่ผ่านมาค่ะท่านนายกคะว่าที่ทำงานกันนี่ว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันเปลี่ยนไปในเรื่องของเศรษฐกิจที่ต้องทำงานกันนะคะ ในการทำงานของทางสมาคมเนี่ยอยากให้ท่านนายกเนี่ยเล่าให้พวกเราฟังกันหน่อยค่ะ
ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางห้องส่งทางรายการด้วยนะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าในตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ตำแหน่งของนายกสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยก็จะมีระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง สาม ปีนะครับ สำหรับในภาพรวมที่เราทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ยมีการเลือกนะครับกรรมการก็เรียกว่าสมาชิกนะครับกรรมการกลางสามัญที่เลือกตั้งโดยโดยสมาชิกห้าท่านนะครับก็ไปประกอบไปด้วยท่านศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรอัจฉริยาไสยสูตรนะครับท่านนายสัตวแพทย์อลงกรณ์มหานพนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรปริวัติบุญเพิ่มนะครับท่านสัตวแพทย์หญิงกชาพรเต็มยอดแล้วก็รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรจิรศักดิ์ตั้งตรงไพโรจน์นะครับพร้อมกับมีคณะกรรมการในตำแหน่งต่างๆในสมาคมอีกสิบเก้าท่านรวมยี่สิบห้าท่านนะครับก็ทุกคนก็ได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกแล้วก็วงการวิชาชีพทางด้านสัตวแพทย์นะครับ
ค่ะ
เอ่ออยากจะขอเกริ่นเรื่องเริ่มตั้งแต่กิจกรรมแรกที่ที่เราทำกันทุกปีนะครับ ก็คือเรื่องของการประชุมวิชาการ
อืม
นานาชาติทางสัตวแพทย์และการเลี้ยงสัตว์ครับ หรือที่เรียกว่า The International Conference on Veterinary Science นะครับ เราเรียกย่อว่า ไอ ซี วี เอส ครับ ในวงการสัตวแพทย์จะรู้จักดีนะครับ ก็จะมีกิจกรรมสำคัญในการประชุมนะครับ เป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกับสาขาวิชาชีพต่างๆนะครับ ทั้งองค์กรภาครัฐ ทั้งภาคเอกชนนะครับ มีทั้งระดับชาติระดับนานาชาตินะครับ มีการสัมมนาเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญ มีนักวิจัยในสาขาวิชาชีพต่างๆเข้ามาร่วมกับงานกับเราเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็มีผู้ประกอบธุรกิจด้านสัตว์เลี้ยงนะครับ ด้านผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ ทั้งในเชิงอุตสาหกรรม แล้วก็ระดับภูมิภาคนะครับ ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการนะครับ มีประสบการณ์ทางวิชาชีพ แล้วก็มุ่งเน้นความร่วมมือในการเพิ่มขีดความสามารถทางวิชาชีพสัตวแพทย์ให้สามารถขับเคลื่อนประเทศไทย แล้วก็เน้นการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนาเรื่องการเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็มีผลผลงานทางวิชาการเนี่ยมานำเสนอในในในหลายๆองค์กรนะครับ แล้วก็การแลกเปลี่ยนความเห็นเรียนรู้ร่วมกันในในทุกภาคส่วนเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในทุกปีครับ เราจะได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ แล้วก็มีบุคคลที่มีความสนใจในวิชาชีพสัตวแพทย์เนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมมากมายเลยนะครับ ผมขออนุญาตว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจัด
ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยมีมีเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับทำให้เราต้องจัดเป็นออนไลน์นะครับ คือเป็นการประชุมแบบ
ค่ะ
video conference นะครับ ต้องขอขอบคุณทางสัตวแพทยสภาที่อนุญาตให้ใช้สถานที่ในการจัดเป็นศูนย์เป็นศูนย์การถ่ายทอดสดนะครับ ในการจัดการประชุม ไอ ซี วี เอส ซึ่งเราใช้หัวข้อว่าสัตว์อยู่ดีคนมีสุขยุควิถีใหม่นะครับ
อืม
Well-being Animal to Well Living People in the New Normal นะครับ พอปีหกครับเราก็มาจัด
ค่ะ
อันนี้เราเราสามารถจัดออนไซต์ได้แล้วนะครับ เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ ก็จัดที่ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีนะครับ ก็ที่ศูนย์ Impact Forum นะครับ ในหัวข้อที่เรียกว่า One Health for the New Era นะครับ เป็นเรื่องของ
อืม
เรื่องของของสุขภาพหนึ่งเดียวนะครับ ก็คืองานที่ท่านรัฐมนตรีเกษตรไปเปิดนะครับ แล้วก็มีความสนใจ
ค่ะ
มีผู้สนใจเข้าร่วมประชุม ขออภัยว่าในปี หกสี่ เนี่ย เนื่องจากเป็นออนไลน์ครับ ก็จะมีคนเข้ามาร่วมประมาณ พัน คน เป็นออนไซต์ในในในปี
อืม
หกห้า เนี่ย ก็จะมีคนมาประมาณ แปดร้อย นะครับ
ค่ะ
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราเราไม่ได้จัด ไอ ซี วี เอส นะครับ แต่เป็นจัดเป็น เป็นการสัมมนาวิชาการภายใต้หัวข้อที่เรียกว่า Be the Change นะครับ Young Vet Big Goal นะครับเป็นเรื่องของการเปิดรับการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตที่ดีกว่าของสัตวแพทย์รุ่นใหม่นะครับท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้อันได้ได้ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานอันนี้จัดที่โรงแรมดึกดึกสุโกศลกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีไปพร้อมกันนะครับก็มีสัตวแพทย์ที่มีความรู้ทรงคุณวุฒิมากมายครับมามาเป็นวิทยากรบรรยายนะครับในงานนี้ก็มีคนมาประชุมประมาณห้าร้อยคนครับ
อืม
อันนี้เป็นกิจกรรมแรกครับที่ที่อยากจะขอนำเรียนว่าเราทำกันทุกปีนะครับส่วนกิจกรรมที่สองก็เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าวันสัตวแพทย์ไทยนะครับด้วยวันที่สี่สิงหาเนี่ยเราถูกกำหนดให้เป็นวันสัตวแพทย์ไทยเนื่องจากสมเด็จพระบรมชนกาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้รับสัตวแพทยสมาคมเข้าอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับตั้งแต่ตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับก็คือวันที่สี่สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีมาแล้วนะครับก็ทำให้เรารำลึกในพระมหากรุณาธิคุณมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เราก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีการทำบุญตักบาตรแล้วก็มีการไถ่ชีวิตโคกระบือทุกปีนะครับแล้วก็เนื่องเนื่องจากเป็นเดือนสิงหาคมครับเราก็เลยจัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติและก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมสำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนให้ทราบนะครับส่วนเรื่องของกิจกรรมที่ปลีกย่อยลงมาก็อย่างเช่นการจัดนัดพบการสมัครงานสัตวแพทย์แล้วก็จะมีสัตวบาลร่วมด้วยที่เราเรียกว่า
อืม
Job Fair นะครับอันนี้ก็คือเอาผู้ประกอบการนะครับที่เขามีธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของคลินิกครับมาพบกับน้องๆสัตวแพทย์ปีหกที่กำลังจะเรียนจบแล้วก็มีน้องๆสัตวบาลก็มาร่วมงานกับเราด้วยสัตวบาลก็จะเรียนสี่ปีก็มาร่วมงานด้วยก็สามารถที่จะมาหางานหางานทำคือผู้ประกอบการก็ได้คนคุยคุณภาพตามที่เขาอยากได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
น้องๆที่กำลังจะเรียนจบก็มีโอกาสได้ได้ได้เลือกอาชีพที่ตนชอบบริษัทที่ตนรักหรือว่าอาจจะเป็นคลินิกนะครับเจ้าของคลินิกเจ้าของโรงพยาบาลสัตว์ก็จะมามาพบปะกันแล้วก็อาจจะมีการทาบทามกันไว้เบื้องต้นก่อนหลังจากเรียนจบก็จะได้รับการทำงานครับในกิจกรรมที่สี่ก็เป็นการปัจฉิมนิเทศนะครับไปทางสัตวแพทย์สมาคมเนี่ยจะส่งคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับไปไปร่วมในการปัจฉิมนิเทศนิสิตในในมหาวิทยาลัยก็จะเป็นพวกน้องๆปีปีหกเช่นกันนะครับที่จะได้
อืม
รับทราบว่ากิจกรรมของสมาคมมีอะไรบ้างแล้วก็อยากจะให้เขาร่วมสมัครเป็นสมาชิกเพื่อสร้างเครือข่ายเราเราเรามีสมาชิกอยู่ประมาณเกือบเกือบ
อืม
เก้าพัน คนนะครับในขณะนี้นะครับก็สมาคมก็ถือว่าเป็นสมาคมที่ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ กิจกรรมที่ห้าก็เป็นการจัดกอล์ฟการกุศลของสมาคมนะครับก็จัดทุกปีเช่นกันเพราะว่ารายได้
อืม
นอกจากมาบำรุงสมาคมแล้วส่วนหนึ่งเราโดยเสด็จพระราชกุศลนะครับโดยเรานำทุนทูลเกล้าถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตน์เพื่อใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ
อืม
สัตวแพทย์สมาคมก็ครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ก็ไปได้เข้าเฝ้าแล้วก็ถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลนะครับสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาครับ กิจกรรมที่อยากจะนำเสนอก็คือกิจกรรมที่ผมกำลังอยู่กับคุณวีนาวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของจสร้อยนะครับเป็นเรื่องที่เรา
ค่ะ
ออกอากาศแล้วก็ให้ความรู้นะครับในในเรื่องของการดูแลทั้งเรื่องของสุขภาพสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านปศุสัตว์นะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่ให้ความรู้เรื่องของการเรื่องของมาตรฐานอาหารมาตรฐานสินค้าการเลือกหา
อืม
สินค้าปศุสัตว์ที่ปลอดภัยนะครับซึ่งมีวิทยากรหลากหลายเข้าไปเข้าไปร่วมรายการนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการ ป้องกันตัวจากโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนะครับเรื่องของ การให้บริการในภาคต่างๆทางวิชาชีพแล้วก็การการที่จะประสานให้ความช่วยเหลือในกรณีที่ที่ที่เกิด การร้องเรียนเรื่องทารุณกรรมสัตว์นี้เป็นต้นนะครับ
อืม
สัตวแพทย์สมาคมก็เข้าไปมีบทบาทตรงนี้ร่วมด้วยนะครับ ทีนี้ ในด้านการต่างประเทศนะครับเราก็จะมีเรื่องของกิจกรรมที่เจ็ดเรื่องของการมอบทุนการศึกษานะครับเรามีความร่วมมือกับ ที่เรียกว่าสัตวแพทย์สมาคม ของประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือที่เรียกว่า Japan Veterinary Medical Association นะครับ
อืม
เจ วี เอ็ม เอ ทาง สัตวแพทยสมาคมของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะให้ทุน ในการฝึกอบรมที่ประเทศญี่ปุ่นตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะครับเราก็จะมีการคัดเลือกน้องๆที่จบจากประเทศไทยเนี่ยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ทุนเราได้รับทุกปีครับเป็นความร่วมมือที่ที่เป็นประโยชน์ยิ่งนะครับ
อืม
แล้วก็สัตวแพทยสมาคมก็ยังเข้าร่วมการประชุมที่เรียกว่า
ค่ะ
FAVA Council Meeting แล้วก็ FAVA Congress นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมด้านต่างประเทศที่สมาคม ในฐานะที่สมาคมสัตวแพทยสมาคมของไทยเนี่ยเป็นสมาชิกสัตวแพทย์แห่งเอเชียนะครับหรือเป็นที่เรียกว่า Federation of Asian Veterinary Association FAVA เนี่ยครับ ก็จะส่งผู้แทนเข้าไปประชุมทุกปีครับล่าสุดก็ วันที่ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ประเทศมาเลเซียที่ที่เมืองซาราวักนะครับ
อืม
เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม แล้วก็นำผลงานไปนำเสนอไปเอาสัตวแพทย์จากจากจากหลายหลายประเทศนะครับ ไปร่วมในการประชุม แล้วก็พอดีในฐานะนายกสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ผมก็ได้เข้าร่วมประชุมในเรื่องของภาวะของของของซิลด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องของ การร่วมกิจกรรมเพื่อพัฒนาวิชาชีพให้ให้ให้ก้าวหน้า แล้วก็มีนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็มีที่เป็นระดับโลกเลยจริงๆ ก็คือการประชุม ด้านระบาดวิทยาทางสัตวแพทย์ แล้วก็เศรษฐศาสตร์ ปศุสัตว์นะครับ หรือที่เรียกว่า International Symposium of Veterinary Epidemiology and Economics นะครับ ซึ่ง ครั้งล่าสุดจัดที่ประเทศแคนาดาครับ ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ จากสัตวแพทย์จากทั่วโลกเลยครับ คุณมีนาครับ
ค่ะ
ก็ จากทุกภูมิภาคทั้งแอฟริกา เอเชีย ยุโรปนะครับ แล้วก็อเมริกานะครับ ร่วมกัน แล้วก็ เราเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราเคยเป็นเจ้าภาพงานระดับโลกนี้ก่อนหน้าที่แคนาดาคือครั้งที่
อืม
สิบห้าเนี่ย เป็นจัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ว่า ได้รับคำชื่นชม ผมก็นำเสนอผลงานที่ที่ที่แคนาดาด้วย
อืม
แล้วก็พบว่าสมาชิกหลาย ๆ ประเทศก็อยากให้เราจัดอีกเป็นเจ้าภาพ
<chuckles> ค่ะ
ในครั้งที่ สิบเก้า ในปี สองพันสามสิบ นะครับ อย่างไรก็ดีก็จะเป็นที่นายกที่จะมาสานต่อท่านต่อไปก็จะมาพิจารณาว่าเราจะจัดหรือไม่นะครับ
อืม
ทั้งนี้เนี่ย ในครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ จะมีครั้งครั้งครั้งถัดจากแคนาดาก็จะเป็นที่ซิดนีย์ที่ออสเตรเลียครับ แล้วก็ครั้ง
อืม
สิบแปด ก็จะเป็นที่เคปทาวน์แอฟริกาใต้ครับ ก็รอรอรอเลือกครั้งที่ครั้งต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เรื่องของกิจกรรม เก้า กิจกรรมนะครับ ทั้งด้านในประเทศแล้วก็เรื่องของการต่างประเทศนะครับ เรื่องของระหว่างประเทศเนี่ยก็มีเรื่องของการที่สัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยได้เสนอรายชื่อสัตวแพทย์ที่ เป็นสมาชิกสัตวแพทยสมาคมครับ แล้วก็ มีผลงานดีเด่น ไปเข้ารับรางวัลในระดับโลกครับ
อืม
ก็คือรางวัลที่เรียกว่า Asian Animal Health Award สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ก็ ปรากฏว่าเราส่งไปสี่ท่านครับ ไปไปสู้เขา ก็ได้รับรางวัลก็คืออดีตท่านคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬานะครับศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรรุ่งโรจน์ธนาวงศ์ดุเวศนะครับก็ได้รับรางวัลที่เรียกว่า Veterinarian Academician and Researcher คือเป็นเป็นสัตวแพทย์ที่ ที่มีความสามารถด้านงานวิจัยแล้วก็ด้านการศึกษา
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับรางวัลนี้มาก็จะมีอีกอีกสามท่านที่ที่เสนอชื่อเข้าไปแต่ว่าไม่ได้รับไม่ได้รับรางวัล นะครับ ครับแล้วก็เรา ในปีหน้าปีปีที่จะถึงเนี่ยครับปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีการให้มีการเสนอชื่อรางวัล ดับเบิลยู วี เอ Global Veterinary Award ส องพัน ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ทางสมาคมก็เสนอไปทั้งสี่ สี่ด้านเลยครับ ด้านการศึกษาเนี่ยก็เสนอสัตวแพทย์หญิงศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดอกเตอร์อัจฉริยาสายสูตรนะครับ ซึ่งซึ่งร่วมจัดรายการกจสร้อยมาโดยตลอด
ค่ะ คุ้นเคยกันดี
ก็
ค่ะ
ครับท่านไปเป็นไปเป็น ไปชิงรางวัลนี้นะครับ แล้วก็มีด้าน Animal Welfare หรือว่าด้านด้านด้านสวัสดิภาพสัตว์นะครับ ก็มี ส่งคุณหมอภัทรพลมณีอ่อนนะครับ หรือหมอล็อต
อืมค่ะ
ที่ที่ ไปช่วยสัตว์ป่าช่วยช้างนะครับ เรารู้จักกันดีนะครับเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเน็ตโลคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีด้าน One Health ก็คือนายสัตวแพทย์ดรธนวัฒน์เทียนศิลป์ตอนนี้เป็นเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่องค์การ อาหารเกษตรและอาหารแห่งสหประชาชาตินะครับ ก็ทำงานอยู่ที่โรมนะครับและท่านสุดท้ายก็เรื่องของ
ค่ะ อืม
Medicine Stewardship นะครับ เป็นเรื่องของของ ด้านเภสัชวิทยาทางสัตวแพทย์ อันนี้ก็เสนอรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรดานิต ทวีติดายทวีติยานนท์นะครับ อาจารย์ท่านท่านมีคุณูปการกับด้านเภสัชวิทยาทางสัตวแพทย์อย่างสูง ท่านท่านเกษียณอายุเยอะแล้วครับ แต่ว่าท่านท่านยังช่วยงานทางสัตวแพทย์อยู่นะครับ ก็เป็น
ค่ะ
สิ่งที่เราเสนอเข้าไปชิง ก็หวังว่าจะได้รับรางวัลเกือบทุกท่านนะครับ ครับ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของ กรรมการบริหารสมาคมที่ได้รับเกียรตินะครับไปเป็นผู้นำในระดับภูมิภาค
อืม
ในในสัตวแพทย์ภูมิภาคสองท่านก็คือ ศาสตราจารย์สัตวแพทย์สัตวแพทย์หญิงดรอัจฉริยาสายละสุเนี่ยท่านก็เป็น
อืม
กรรมการกลางสามัญของสมาคม ตอนนี้ท่านก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานฟาว่า Director of ฟาว่า Office นะครับ ที่ที่เราก็ตั้งสำนักงานอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือรองศาสตราจารย์ สัตวแพทย์หญิงดรกนกอรฟิเรระนะครับ อันนี้ท่านเป็นกรรมการและวิทยาสัมพันธ์ของสมาคม ก็ตอนนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่า ดับเบิลยู วี เอ Counselor นะครับ อยู่ในของตัวแทนของเอเชียและโอเชียเนียนะครับก็เป็นกรรมการที่เข้าไปอยู่ในระดับสากลครับ
อือฮึ
ครับ ก็คงมีกิจกรรมประมาณนี้ครับคุณเวียนครับที่ที่ผมอยากจะกราบเรียนให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้ได้รับรู้รับทราบว่าสมาคมเราตลอดเวลาที่ผมดำตำแหน่งสามปีเนี่ยเราเรามีงานอะไรที่จริงก็คือเอาโดยย่อนะครับจริงๆมีกิจกรรมที่เรา
ค่ะ <chuckles>
เยอะเยอะมาก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ระบาดวิทยาและเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นการประชุมที่ที่แคนาดาครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการประชุมสัตวแพทย์ทั้งโลกเลยคือดูว่า ระบาดวิทยาแล้วก็ผลกระทบเชิงเศรษฐกิจนะครับอย่างอย่างเนี้ยก็คือเราเกิด pandemic เกิดโรคระบาดขึ้นอย่างในมนุษย์เนี่ยในในทางสัตวแพทย์เราก็มีเรื่องของโรคระบาดที่เกี่ยวข้องกับสัตว์
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราก็คือสงสัยว่ามันอาจจะมาจากจากสัตว์ปีกหรือค้างคาวนะครับที่เราสงสัยกันตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับก็ก็
ค่ะ
ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับอันนี้ถูกนำมา วิเคราะห์แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไม่ใช่เฉพาะโรคโรคโรคโควิดนะครับทุกทุกโรคแล้วก็ดูเรื่องของด้านการกระทบทางทางเศรษฐกิจของโลกด้วยที่ทำที่การระบาดเนี่ยมันมามี
อืม
impact ต่อเศรษฐกิจของโลกยังไงมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่ามูลค่าที่เกิดความเสียหายหรือว่าเราถ้าเราจะลงทุนมีการวิเคราะห์ว่าถ้าเราจะลงทุนในการป้องกันโรคเนี่ยเราจะต้องเราจะต้องบริหารการจัดการความเสี่ยงยังไงนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
วางวางแผนกับแต่ละประเทศร่วมกันในการวางแผนร่วมกับทางสาธารณสุขนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือหัวข้อสำคัญที่ผมได้ได้ได้เรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับเรื่องของ One Health หรือสุขภาพหนึ่งเดียวคือเราต้องดูสุขภาพไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น สัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เนี่ยทั้งสัตว์ป่าทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับทั้งสามส่วนเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีกระทรวงเกษตรกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ร่วมด้วยช่วยกันอยู่เนี่ยก็จะมาดู ก็ทางการประชุมเนี่ยก็จะมีการเชื่อมโยงกับ เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเศรษฐศาสตร์ว่า Impact ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงแล้วจะต้องลงทุนในการป้องกันยังไงครับอันนี้อันนี้เป็นข้อข้อข้อที่เป็นข้อสำคัญในในการประชุมนะครับ
อืม ค่ะ ก็เรียกว่านำผลอันนี้มา เพราะว่า ยิ่งในขณะนี้นอกจากเรื่องของระบาดวิทยายังมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะท่านนายกที่ตอนนี้เนี่ยทั้งโลกเรื่องของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แม้กระทั่งสัตว์ที่เป็นปศุสัตว์ ก็ ก็อยู่ในวงอันนี้ที่ที่เราต้องมีความระวังแล้วก็ต้องบริหารจัดการนะครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้ อันนี้ต้องมีการลงทุนในเรื่องของคนที่ทำฟาร์มไหมคะท่าน ท่านนายกว่าการที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากการเลี้ยงสัตว์อะค่ะ
ครับก็ก็ตอนนี้เขาเรียกว่ามีมีการให้ให้ความรู้นะครับเป็นเป็นการ educate คนในเรื่องของการที่จะสร้างฟาร์มปศุสัตว์ที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับก็ทางกรมปศุสัตว์ในในกระทรวงเกษตรเองก็เป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบในการในการให้ความรู้ต่อต่อเจ้าของฟาร์มนะครับในการ
ค่ะ
หากลยุทธ์กลวิธีในการที่เราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือตัวก๊าซมีเทนเนี่ยโดยโดยมีมีหลายฟาร์มครับที่เขาเริ่มมีระบบที่จะเก็บ
อืม อ๋อ
ของเสียครับแล้วก็เอาก๊าซนั้นนะมามาใช้ประโยชน์โดยการเป็นก่อกำเนิดให้เป็นพลังงานนะครับแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันยังมีมูลค่าสูงนะครับอันนี้ก็ยังเป็นภาคของความสมัครใจนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
แต่ว่ากฎหมายเรื่องของการป้องกันสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะทยอยมาบังคับใช้ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะมีภาครัฐที่เข้ามาดูแลบริหารจัดการ
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ ก็น่าจะมีผลกระทบเรื่องของการที่เราส่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกเนื้อสัตว์ส่งออกจากประเทศไทยด้วยนะคะว่า การที่ปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เขา โอ้โฮ รู้สึกรายละเอียดนี่มันเยอะขึ้นเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับอนาคตเนี่ยเราคาดการณ์ครับว่ากฎหมายเรื่อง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 การการปล่อยสิ่งที่มีผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมันจะเกิด
ค่ะ
ตอนนี้ในในในขออนุญาตเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าในในภาคของทางทางพืชเนี่ยเขาเริ่ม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 เข้ามา
อืม ค่ะ
concern เรื่องนี้แล้วเริ่มเข้ามากังวลเรื่องนี้แล้วก็คือทางยุโรปก็เริ่มมีการออกกฎหมายการป้องกันการตัดไม้ทำลายป่านะครับ
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าถ้าตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็มามาปลูกพืชเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รับซื้อเรานะครับหรือว่าหรือว่าตรวจสอบย้อนกลับแล้วเพราะว่าแหล่งที่ผลิตผลจากพืชเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
มาจากแหล่งนั้น ที่มีการตัดตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเขาก็อาจจะ
ค่ะ
มีการแบนไม่รับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกระทรวงเองกระทรวงเกษตรเองก็จะต้องหาหาวิธีในการป้องกันแก้ไขปัญหานี้นะครับก็จะมีการ
อืม ค่ะ
กำหนดมาตรฐานกำหนดกฎหมายแล้วก็ทำความเข้าใจกับประเทศใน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 ฝั่งยุโรปที่เริ่มออกกฎหมายนี้นะครับในในด้านปศุสัตว์ในด้านสัตว์เลี้ยงเองก็คงคงจะต้องมีคอยคอยเตรียมการนะครับในการป้องกันเรื่องอนาคตครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ทางสมาคมก็ต้อง ต้อง
ครับ
ทำเรื่องนี้ต่อให้ความรู้กับทางสมาชิกด้วยนะคะ ทีนี้
ครับ
มาดูในภาพรวมอื่น ๆ ค่ะ ท่าน ท่านนายกคะ พูดถึงสาขาวิชาสัตวแพทย์นะคะ ตอนนี้ถือว่ายังเป็นสาขาที่มีการขาดแคลนหรืออะไรไหมคะ ในการที่จะผลิตน้อง ๆ ออกมาใน ในศาสตร์ตรงนี้อะค่ะ
ครับอ่าตอนนี้ก็ยังยังถือว่ามีในในในภาคธุรกิจในภาคเอกชนก็ยังมีความขาดแคลนอยู่มากพอสมควรนะครับ
อ๋อ
ในภาคส่วนของราชการเองเนี่ยก็จะมีตำแหน่งเราเราจะเรียกว่าทดแทนคือในอดีตเนี่ยวิชาชีพสัตวแพทย์เราเนี่ยเรามีทั้งในสายที่เรียกว่าเป็นเป็นด้านที่เป็นสัตวแพทย์ที่เกิดจากการอบรม
ค่ะ
เพราะเราขาดบุคลากรจริงๆนะครับกับกับสัตวแพทย์ที่ที่จบปริญญานะครับตอนนี้ด้วยโรงเรียนที่สัตวแพทย์ที่เกิดจากการฝึกอบรมเนี่ยถูกยุบเลิกครับเพราะฉะนั้นเราจะทดแทนด้วยตำแหน่งสัตวแพทย์ที่เป็นที่เป็นคุณหมอที่จบปริญญาจากมหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับซึ่ง
อืม
ซึ่งอดีตจะมีแค่สองมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับคือคือจุฬากับเกษตรแต่อนาคตเนี่ยเราสิบถึงสิบแห่งแล้วครับทั่วประเทศก็เชื่อว่าบุคลากรที่ผลิตมาก็จะมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันแล้วก็แล้วก็เข้ามารองรับความต้องการของบุคลากรในประเทศครับตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
เคยถือว่าจะใช้คำว่าอาจจะเคยขาดแคลนแต่สถานการณ์ดีขึ้นครับก็คือว่า
ค่ะ
รองรับทั้งภาคราชการภาครัฐแล้วก็ทางภาคเอกชนธุรกิจเอกชนที่เขาเปิดตำแหน่งเพิ่มขึ้นด้วยครับ ก็ก็เป็นเป็นเป็นวิชาชีพที่ที่เชิญชวนนะครับก็น่าสนใจแล้วก็แล้วก็ผมก็เชิญชวนสมาชิกน้องๆที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกสมาคมเข้าเข้าร่วมในในสมาคมของเราด้วยเพื่อจะทำงานร่วมกันให้เกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ค่ะ ท่านนายกค่ะ วันพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ปีใหม่แล้วค่ะนะคะ จะมีอะไรถึงน้องๆ หรือว่าสมาชิกในสมาคมหรือว่ากับคุณผู้ฟังจสร้อยด้วยค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับทางนี้ผมในฐานะนายกสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ อยากจะขอขอบคุณท่าน คณะกรรมการบริหารท่านที่ปรึกษาแล้วก็กรรมการกลางสามัญในชุดที่ภายใต้การบริหารของผมนะครับ ที่ร่วมมือกันบริหารจัดการสมาคมจนเรียบร้อยแล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ร่วมกันในการพัฒนาวิชาชีพทางการสัตวแพทย์ของเรานะครับแล้วก็ทำให้เกิดความสามัคคีแล้วก็รักษาไว้ซึ่งจริยธรรมอันดีงามของวิชาชีพนะครับ ตอนนี้เราได้เผยแพร่ความรู้ด้านสัตวแพทย์ให้เป็นประโยชน์กับสังคมหมู่มวลสมาชิกแล้วก็มีความร่วมมือกับประเทศ ต่างๆอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ผมจะขอใช้โอกาสนี้ครับแสดงความยินดีกับกับท่านนายกสัตวแพทยสมาคมคนใหม่ที่ได้รับเลือกตั้งล่าสุดนะครับก็คือคุณหมอนายสัตวแพทย์ปราโมทตาลวัฒน์นะครับแล้วก็คณะกรรมการกลางสามัญอีกห้าท่านที่ได้รับการเลือกจากสมาชิกนะครับก็คือศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรเกวลีฉัตรณรงค์ สัตวแพทย์หญิงคชาพรเต็มยอดนะครับศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรนิวัฒน์จันทร์สิริพรชัย นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรสุวิวัฒน์ ธงเลาหพันธ์แล้วก็สัตวแพทย์หญิงดรนุชนาถทิพย์มงคลศิลป์นะครับทั้งห้าท่านก็จะเข้ามาช่วยท่านนายกในการบริหารสมาคมเป็นคณะใหม่ดำรงตำแหน่ง ในช่วงปี หกเจ็ดถึงหกเก้า นะครับ แล้วก็ตามที่คุณวีนาได้ได้แจ้งก็ขออนุญาตนะครับใช้โอกาสส่งท้าย ปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับในสากลโลกนะครับดลบันดาลให้ สมาชิกสัตวแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทยทุกคนนะครับท่านพิธีกรแล้วก็เจ้าหน้าที่ของจสร้อยทุกท่านด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนสมาคมมาโดยตลอดแล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมทางบ้านทุกคนเลยที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
ในรายการนะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญครับ
ค่ะ
คิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรง นะครับสำเร็จในในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขออวยพรอวยชัยให้สุขสมให้แคล้วคลาดโรคภัยไร้ความจนให้รื่นรมยินดีเปรมปรีดาอันลาภยศชื่อเสียงและสรรเสริญขออัญเชิญให้พานพบดังปรารถนาการงานรุ่งการเงินดีชื่นชีวาสุขทั่วหน้าสุขเกษมทั้งกายใจ ครับขอให้มีความสุขปีใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณท่านนายกมากเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะนะคะก็ได้ รับรู้นะคะว่า ภาระต่างๆนะคะของสมาคมที่ผ่านมานะคะคือสมาคมก็สามปีก็วาระนะคะก็จะมีการเปลี่ยนคณะกรรมการที่ทำงานกันนะคะแต่ว่างานหนักเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เปลี่ยนไปอย่างที่ท่านนายกได้เล่าให้เราฟังไปแล้วนะคะส่วนในวันนี้ค่ะรายการก็ต้องลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่ปีหน้านะคะปีสองห้าหกเจ็ดค่ะนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจสร้อย